สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาทัวร์ออฟฟิศของบริษัท EYETA World จำกัดค่ะ โซฟาฟักทองตัวหนึ่งอะได้เฟอร์นิเจอร์ทั้งห้อง ตรงนี้เนี่ยนะคะเรามีห้องแห่งความลับ อ้าวทำไมไฟมันมาแค่นี้อะอันนี้ออฟฟิศเราจริงปะเนี่ย แก แล้วพี่เขาติดไปแล้วทั้งตึกทั้งหลัง มันเกือบแสนนะแกแต่จริงๆจะมีอีกเยอะมากนะคะ เอ้า พี่เมย์ อะไรเนี่ย Let's go. If you wanna be loved, just be yourself. อย่างที่ก่อนหน้านี้เราบอกกันนะคะว่าตาเนี่ยทำออฟฟิศเนาะตอนนี้ก็เข้ามาทำงานที่นี่ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้จะพาทัวร์ออฟฟิศทุกๆชั้นทุกๆห้องกันเลยนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงชั้นแรกเลยนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนนั่งเล่นเนาะจะเป็นโซนที่รับแขกเวลามี influ มีใครมาติดต่องานมาถ่ายงาน collab อะไรเงี้ยก็ให้เขานั่งรับรองตรงนี้ได้นะคะก็จะมีโซฟาของเราแอบมองนิดนึงอันนี้เป็นโซฟาจากที่บ้านในตาที่บ้านเนี่ยมีโซฟาแบบนี้2ตัวอันนี้เป็นโลโก้จริงๆของบริษัทไอตาแล้วก็เขียนว่าบริษัทไอตาเวิลด์จำกัดที่พูดไอตาเวิลด์เนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะคะทุกคนมันเป็นชื่อบริษัทจริงๆมาเดี๋ยวเราไปโซนข้างหลังตรงนู้นกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้รองเท้าค่ะดิฉันได้มาจากแอปส้มเนาะรู้สึกว่าไซส์มันเล็กกว่าที่ตาคิดแต่มันน่ารักมากๆนะคะอันนี้ก็พ่อเลี้ยงก็ช่วยประกอบให้ฮีก็ภูมิใจมากฮีมาประกอบแล้วพอไอตามมาถึงปุ๊บก็บอกน้องไออันเนี้ยเอาพ้นประกอบนะต้องให้เครดิตนางข้างในเนี่ยก็จะมีที่เก็บรองเท้าของเราเองนะคะแล้วก็จะมีรองเท้า slipper เนาะสำหรับแขกไปใครมาเขาก็สามารถเอามาใส่ได้นะจ๊ะแล้วก็มีต้นไม้ตกแต่งต้นไม้ปลอมที่ก็ดูรู้เลยแหละว่าปลอมเพราะว่าดิฉันก็ไม่ซื้อต้นไม้จริงอยู่แล้วเพราะมันวุ่นวายต่อการดูแลแล้วต้นนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่เมย์
มอนสเตร่าปะ
มอนสเตราอันนี้ไม่ด่างขาวนะคะอันนี้น้องเป็นใบเขียวนะคะ ผ่านจากโซนนั่งเล่นแล้วจะเริ่มเป็นงานเป็นการแล้วนะทุกคนอันนี้เป็นออฟฟิศค่ะเรามาเริ่มที่โต๊ะทำงานเลยจ้านี่ โต๊ะแรกตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะไอตาเลือกโต๊ะนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไอตาจะได้ไม่ต้องหันหน้าออกหน้าบ้านเวลาใครมาใครไปรถไอติมรถลูกชิ้นมากคือมัน distract มากแล้วเป็นคนแบบ distract ได้เร็วมากก็เลยเอาถ้างั้นฉันขอหันหลังให้หน้าบ้านแล้วกันยังไงไม่รู้ฉันเอาโต๊ะนี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวกลัวแบบมันงานไม่เสร็จ
มีหน้าพี่เมย์อ่ะซื้อลูกชิ้นตลอดเลยอ่ะ
พอพี่เมย์นั่งกันแล้วพี่เมย์จะเห็นตลอดว่ารถลูกชิ้นมาไอตาจะแบบไอตาก็ทำแกล้งแบบอ๋อไม่เห็นไม่ทราบไม่ได้ยินกระดิ่งอะไรอย่างเงี้ย พวกเราจะเน้นใช้เป็นพวกแบบคอมแบบพกพาเพราะว่าพวกเราอ่ะไม่ได้เข้าออฟฟิศทุกวันบางวันเราออกไปถ่ายข้างนอกบางทีก็มีเหตุจะต้องประชุมกันข้างนอกงานพวกเราส่วนใหญ่ก็คือออนไลน์เนาะเวลาแขกมาบ้านเราแขกมาออฟฟิศเรา ก็จะเห็นถ้วยรางวัลของเราค่ะอุ๊ยนี่2 ปีปี 2022 และปี 2023 นี้นะคะแต่ก็ทุบรางวัลแต่ไม่ได้ได้ชนะเลิศทุกอันนะ บางอันก็จะเป็น Finalist หรือว่าผู้เข้าชิงนั่นเอง แต่ก็ดีใจมากๆ บางรางวัลเนี่ยต่อให้ไม่ได้ชนะหรือว่ารางวัลที่ชนะแต่ก็แบบดีใจสุดๆ เป็นอะไรที่เป็นปลื้มมากในฐานะที่ทำอาชีพนี้มาเกือบ10 ปีก็เหมือนเป็นอีกขั้นหนึ่งนะคะ แต่ถามว่าได้หรือไม่ได้แต่ก็ไม่ซีเรียสเนาะแค่มีส่วนร่วมแล้วก็ทุกคนรู้จักเราไปแต่ก็ดีใจมากๆเนาะ เครื่องปริ้นที่เก่ามากแล้ว <laughs> แต่น้องยังพอใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนชั้นแรกเนี่ยค่ะก็จะเป็นพวกของใช้สำนักงาน ไม่ว่าจะเป็นกระดาษ A4 เอาไว้ปริ้นชั้นอื่นๆ ก็จะเป็นเอาไว้ใส่ของ beauty เพราะว่าออฟฟิศเราแบบของ beauty เนาะเขารู้หมดเลยว่ามันรกมาก มันรกมากจริงบางทีแบบจัดไว้แล้ว แล้วพอวันนี้จะหยิบของหยิบนู่นหยิบนี่มันก็เคลื่อนอีกอะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ว่ามันอาจจะแบบดูไม่ได้สวยไม่ได้งามตานะคะ Speaking of ของเยอะเนี่ย มันเยอะจริง อันนี้นะคะก็จะเป็น lip oil ของ EYETA Beauty ล็อตใหม่เนาะ ทางโรงงานเขา QC มาเรียบร้อยแล้วแต่ไอตาให้เอามาลงออฟฟิศก่อน เพราะว่าไอตาจะเอาของบางส่วนเก็บไว้ไลฟ์ขาย เก็บไว้ถ่ายคอนเทนต์ หรือว่าใครมาใครไปออฟฟิศเราเราแจกให้เขาให้เขาได้ลองใช้ได้รู้จักแบรนด์เราเนาะ เรามีห้องแห่งความลับ โอ้ยจริงๆก็ไม่ลับหรอกขอเรียกว่า ห้องต้องประสงค์ดีกว่า ก็คือเขาเป็นห้องเก็บของของเราจ้า นี่จะเป็นห้องที่อยู่ใต้บันไดเหมือน feel แบบห้องนอนของ Harry Potter cupboard นั่นเอง ก็คือเป็นห้องเก็บของ แต่ว่าห้องเก็บของเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่เลยนะตาประทับใจมากๆ ห้องนี้มันจุของได้เยอะมาก แล้วก็ห้องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เก็บของอย่างเดียว ในบางครั้งก็เป็นห้องเปลี่ยนชุดของดิฉันด้วย เพราะขี้เกียจจะเดินไปห้องน้ำก็แบบอ่ะก็เข้ามาแล้วก็เปลี่ยนชุด แล้วก็พร้อมถ่ายงานแล้วค่ะ นี่บอกแล้วว่าออฟฟิศนี้เนี่ยตู้เก็บของเยอะจริง อันนี้ก็เป็นตู้เก็บของที่โดนมาจากแอปส้มแล้วก็ประกอบเองด้วยอาจจะดูนะคะ ว่าหน้าบานอาจจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะอาจจะมีการเหลื่อมก็ต้องขออภัยดิฉันเป็นแบบว่านักประกอบตู้มือสมัครเล่นนะคะออฟฟิศเนี่ยถ้ามีตู้เท่ากับของ beauty นอกนั้นก็เป็นอุปกรณ์ถ่ายนิดหน่อยนะคะ ถ่ายท้องไม่ใช่ ถ่ายงานค่ะถ่ายทำเอ้าพี่เมย์อะไรเนี่ย
เดินผ่านโต๊ะพังเลย
เนี่ย
โต๊ะพังแล้ว
โอ้ยยังไม่ได้ถ่ายเลย อย่าเพิ่งพังวันนี้อายเขาตัวนี้นะก็อยู่กันมาตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่มีออฟฟิศตอนที่ยังทำงานที่บ้าน ก็ใช้ตัวนี้มาแบบ 2 ปีได้อะตัวนี้ก็เป็นโต๊ะของน้อง Social Media Executive อันนี้เป็นโต๊ะใหม่ที่เพิ่งซื้อช่วงปีนี้ พอมาถึงโซนนี้ อันนี้ไม่ใช่ไวท์บอร์ดนะคะ อันนี้เป็นตู้ครัวของเราก็ด้านหลังเราก็จะมีโซนครัวเล็กๆนะเผื่ออยากกินอะไรกุ๊กก๊กแก๊กๆหรือว่าแบบสั่งอะไรมากินก็สามารถนั่งกินตรงนี้ได้ อุปกรณ์ครัวมีข้าวสารด้วยนะ เพราะดิฉันเผื่อแบบอุ้ยวันไหนถ่ายงานดึกเยอะหุงข้าวกินนะหรือว่าซื้อขนมมากิน ซื้ออะไรง่ายๆ มาทำกินก็สามารถทำได้ก็จะมีเสบียงมาม่าในวันนี้หิวเห็นแล้วหิวเลย เดี๋ยวถ่ายอันนี้เสร็จได้กินต่อเลยดีกว่านะคะอันนี้กะปิพี่เมย์ซื้อมาจากวังหลังเอามาฝากไอตาเดี๋ยวจะเอากลับบ้านไปกินเย็นนี้นะคะ
ชื่อกาปิบาร่า
กะปิปลาร้าก็คือน้องหมามะพร้าวนั่นเอง ไม่ใช่ อันนี้กะปิปลาร้าค่ะ อันนี้ของจริงนะคะที่ไม่ได้เป็นสัตว์นะคะ แต่ก่อนมันเต็มกว่านี้เดี๋ยวเราต้องซื้อมาเติมแล้วเดี๋ยวมีแขกมาแบบถ่าย collab กัน เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2กันดีกว่าค่ะ อ่ะชั้น2ของเราค่ะ นี่เราก็จะมีฉากถ่ายงานค่ะนี่ก็จะมีแบบฉากเขาเรียกอะไรลิมโบเนาะเป็นสีสีซึ่งเราก็มีสีอื่นด้วยสามารถเปลี่ยนได้นะคะ <laughs> มันจะต้องมีอีกสักกี่สีนะคะ เดี๋ยวไว้ใช้ไปบ่อยๆ แล้วถ้าเบื่อค่อยซื้อเพิ่มเนาะแต่เดี๋ยวตอนนี้ตาจะขอเบรกตัวเองแป๊บหนึ่งเพราะว่าตาบอกว่าตาจะถ่ายเป็นคอนเทนต์แต่งหน้างานผิวเนาะเดี๋ยวตาจะต้องแบบขอเบรกแล้วก็ถ่ายตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนี่ทุกคนเวลาเราจัดไฟนะคะ ก็จะเต็มแบบนี้เลยเนาะเหมือนที่เราเห็นนะยูทูบเบอร์ beauty blogger เขาจะเป็นเซตประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไอตาเนี่ยจะถ่ายลุคแต่งหน้าผิวแบบฉ่ำๆสักหน่อยนะคะอู้ speaking of ผิวนะ อย่างไอตาเนี่ยเวลาจะถ่ายอะไรเนี่ยตาจะต้องเตรียมผิวอย่างมากเนาะเพราะเราโนหนึ่งอยู่แล้วเรื่องผิวก็ต้องสวยก็ต้องใด ๆ แล้วก่อนที่จะถ่ายงานหรือว่าก่อนที่จะแต่งหน้าตาจะชอบเตรียมผิวด้วยการใช้มาสก์จ้าแอบมาหยิบมาเมาให้ดูกันนี่มาสก์อันนี้ของเจจุน บอกเลยว่าแบรนด์นี้เนี่ยพี่สาวเกาหลีเขาโหวตให้ใจมากว่าเลิศมากปังมากแล้วตาได้ใช้แล้วก็ชอบมากดิฉันก็เลยซื้อตุน3สูตรไปเลยค่ะคุณ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคุณภาพดีมากและราคาน่ารักมากเพราะดิฉันเป็นคนชอบมาร์กหน้า week หนึ่งดิฉันแบบมาร์กไปเลย2รอบ3รอบอะไรเงี้ยผิวเป็นอะไรที่สำคัญกับเรามากอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า3สูตรนี้มีอะไรกันบ้าง สูตรแรกนะคะ Real Water Brightening Black Hydro เป็นสูตรที่เขาบอกเลยว่ามันเลิศมันปังมาก ตัวนี้เขาเน้นผิวกระจ่างใส ชุ่มชื้นกระชับผิวให้ผิวดูอ่อนเยาว์สุดๆ เขาอัดเปปไทด์มา 8 ชนิดและให้ยาอีก 8 ชนิดเธอ มันเกินเรื่องมาก เดี๋ยวฉันแอบเปิดให้ดูหน้าตามาสจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยที่เราเห็นมันมีแบบกระป๋อกระป๋อกระป๋อเพราะว่าเขาเป็นมาสแบบ 3 step แต่ว่าแต่ละ step แต่ละสูตรจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าเขาจะคิดมาแล้วว่าสูตรไหนควรจะเป็น step อะไร สูตรนี้นะคะ Black Hydro Mask เนี่ย step 1นะก็จะเป็น cleansing foam step 2 ก็จะเป็น essence ส่วน step 3เนี่ยก็จะเป็น Hydro Mask นั่นเองจ้ะสูตรที่ 2 นะคะ Brightening Black Mask ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวที่เป็นใบเบิกทางให้กับแบรนด์เจจุนเลย เพราะว่าตัวนี้ออกมาปุ๊บแบรนด์ดังเปรี้ยงป้างแบบโอ๊ยปังปังปังกันละมั่งซักผ้าเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าตัวนี้ออกมาปุ๊บพี่สาวเกาหลีใช้แล้วแบบเฮ้ยมันเลิศมากเราแห่กันไปซื้อแบบเปรี้ยงป้างมาก เขาเน้นผิวชุ่มชื้นกระชับผิวปลอบประโลมผิวค่ะอ่ะเอาข้างในให้ดูหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ 3 step เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ 3 step จะคล้ายๆกับตัว Hydro Mask เมื่อกี้นะคะ และสูตรสุดท้ายนะคะ สีฟ้าชมพูคือสูตร Intensive Blooming ค่ะ สูตรนี้ใครอยากหน้าฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลีต้องจัดเลย ผิวดูมีชีวิตชีวา ผิวดูไม่โทรมใครที่แบบช่วงนี้เครียดช่วงนี้ทำงานหนักช่วงนี้นอนน้อยต้องจัดนะคะ ผิวชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำฉ่ำวาวเลยค่ะ เดี๋ยวพาดูข้างในนะคะ หน้าตาเขาจะมาเป็นแบบนี้ น่ารักมากๆ สีฟ้า ombre ไล่สีชมพูนะคะ 3 step ของตัวนี้เนี่ย step แรกจะเป็น essence step 2นะคะ จะเป็นมาสแล้วก็ step ที่ 3 คือ eye cream นั่นเองค่ะ ส่วนวันนี้นะคะจะใช้ตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นสูตร Real Water Brightening Black Hydro Mask นั่นเองค่ะ เตรียมผิวก่อนการแต่งหน้า เราจะได้แต่งหน้าออกมาแล้วฉ่ำเรียบเนียนอะเริ่มเลย เดี๋ยวไอตาเนี่ยก็จะใช้ step แรกของเขาก็คือ cleansing foam clean หน้าก่อนนะจ๊ะ
Just take me to your paradise. Take me to your paradise, paradise, baby, please. 취한 거냐 그냥 생각 좀 하고
step ที่ 2 essence บำรุงผิวจะมีลักษณะเป็นเนื้อน้ำให้ความบางเบาต่อผิว อัดแน่นไปด้วยสารบำรุงที่เติมความชุ่มชื้นให้แก่ผิว
술잔에 no no 가림막 없이 창피하지 않아 자랑해.
step สุดท้ายจะเป็นการมาสก์หน้าก็จะช่วยบำรุงและฟื้นฟูผิวของเรานะคะ
괜찮 타임에 꺼내서 보여줘 너의 맘을. Take me to your paradise. Just
เสร็จแล้วเราก็จะเอามาร์กออกได้เลย แล้วนะคะ Toxic Trait ความงกของดิฉันก็คือมันไม่ใช่มัน 20 นาทีมันจะแห้งไปเลยไง มันเหลือเราก็แบบเฮ้ยงกด้วยเลยด้วยเนาะคอคือหน้าสวยแล้วห้ามโปะที่คอนะคะ นี่เรามาหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ผิวก็จะได้ฉ่ำประมาณนี้เลย ผิวจะดูกระจ่างใสขึ้นมา ไม่ต้องจำเป็นจะต้องมาเป็นยูทูบเบอร์อย่างดิฉันแล้วถึงมาร์กหน้าไม่ใช่การมาร์กหน้าเนี่ยควรจะมีอยู่ในทุกๆคน เพราะว่ามันเลิศมากจริงๆ เดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะทำการนวดเซรั่มให้เข้าผิวหน้าแป๊บนึงแล้วก็จะไปถ่ายแต่งหน้านะคะ ถ่ายเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ อย่างที่บอกคือลุคนี้จะมีความผิวมากฉ่ำวาวใดๆ ก็เลยต้องแบบเตรียมผิวก่อนแต่งเนาะ คือไอตาเนี่ยแต่งออฟฟิศแบบค่อยๆแต่งไปค่อยๆแต่งไป คือเรารู้สึกว่ามีอะไรที่เราจำเป็นต้องใช้เลย เราก็จัดเลย แต่ยังเหลือบางพื้นที่บางจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ไอเดียยังไม่มายังนึกไม่ออกว่าจะจัดเป็นอะไร เราก็เว้นว่างไว้ก่อน ถ้าเกิดใครมีไอเดียจัดสตูแบบไหนจัดออฟฟิศแบบไหนนะคะ ก็บอกกันได้นะคะ หรือว่าใครอยากสปอนอะไรก็บอกกันได้ นี่ก็จะมีหลากหลายสีหลากหลายสันนะคะ ก็จะเป็นพวกเซตเสื้อผ้าที่เตรียมไว้ที่นี่ ถ้าเกิดแบบเฮ้ยอยากถ่ายคอนเทนต์นี้อยากใส่ชุดสีขาวก็เปลี่ยนได้นะคะ เดี๋ยวจะเอาชุดมาไว้ที่ออฟฟิศเยอะๆ เผื่อว่าบางวันเนี่ยเราไม่ได้ถ่ายแค่คอนเทนต์เดียวเราถ่ายหลายคอนเทนต์เราก็จะได้เปลี่ยนชุดเนอะเดี๋ยวมันจะโป๊ะว่าเราถ่ายวันเดียวค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนที่เราเอาไว้เก็บของอุปกรณ์ต่างๆเนาะโซนที่ไม่สวยงามนั่นเองนะคะ แล้วก็โซนนี้เลยก็จะเป็นอุปกรณ์ถ่ายค่ะ ไม่ใช่อุปกรณ์ถ่ายสิเรียกว่าเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการถ่ายก็จะมีเซตไฟตรงนี้มีไฟแบบหลากหลายรูปแบบ อันนี้เป็นไฟ LED จ้านี่แบบนี้มันก็สามารถเปิดอ้าปากออกมาแบบนี้ได้นะคะมี reflect นะคะ แล้วก็โฟมสีขาวนี้ของเราก็เอาใช้เป็น reflect เหมือนกันนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศชั้น 2 ของเรานะคะ ชั้น 3 เนี่ยนะคะเขาก็จะมี 2 ห้องเดี๋ยวเราเริ่มที่ห้องนี้ก่อนเลยนะจ๊ะ ห้องนี้จะจัดแบบเล็กๆน้อยๆ จุ่มๆ จิ๋มๆจัดเป็นเหมือนคาเฟ่เล็กๆถ่ายกับสินค้าแล้วก็เล็กๆน้อยๆประมาณนี้ได้หรือว่าอยากถ่าย swatch อยากถ่าย pack shot น่ารักน่ารักมี prop เล็กๆวางตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ยก็จะมีแบบแสงแดดอ่อนๆเข้ามาฝั่งนี้ โอ๊ยเลิศมาก
Snap, this is picture perfect. Really got me thinking you and I could be something. Pressed all the right buttons and now I'm done searching. Damn, 다른 여자.
ในทุกๆชั้นเนี่ยก็จะมีห้องน้ำแบบนี้เนาะเผื่อเรามาทำงานชั้นไหนถ่ายชั้นไหนก็จะได้ใช้ห้องน้ำทุกห้องน้ำมี shower ด้วยนะทุกคนเยี่ยมมากดีมากเผื่อถ่ายงานแล้วแบบอุ้ยดึกแล้วอาบน้ำก่อนกลับบ้านดีกว่า ก็สามารถนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงกันค่ะ หน้าบันไดเนี่ยในอนาคตถ้าเกิดของเราเยอะมากขึ้นไอตาคิดว่าจะซื้อตู้มาไว้ตรงนี้เอาไว้เก็บของพวก prop หรือว่าของที่ใช้ในการทำงานเนาะแล้วก็อีกห้องหนึ่งของชั้น 3 ค่ะ
See you every night after night. Can we forget about
เป็นห้องที่เราจัดไว้ไลฟ์กันตรงนี้นะคะ มันเป็นโซนเหมือนพวกแบบดูดวงอะ เหมือนเป็นแบบซีนดูดวงกับแม่หมออายตาคำถามละ 50 บาท โอนทรูได้ wallet ได้
Make you mine.
ขึ้นมาชั้น 4 นะคะ ก็จะเป็นชั้นบนสุดของออฟฟิศเราแล้วจ้า เป็นชั้นที่ใช้ค่อนข้างบ่อยเลยอะเปิดไฟแป๊บนี่ก็จะเป็นห้องแต่งหน้า แต่ไม่ได้เป็นห้องที่ตาใช้แต่งหน้าจริงๆนะ เป็นห้องที่เราแต่งไว้เหมือนโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ สามารถแต่งหน้าตรงนี้ก็ได้จริงๆแหละ แต่ว่าเป็นโซนที่เราเอามาถ่ายคอนเทนต์เนาะ แล้วก็มีของเสมือนโต๊ะเครื่องแป้งจริงแต่พวกนี้ไม่ใช่ของม็อกนะคะ ทุกคนเป็นของจริงๆแหละ ก็ซื้อจากอีเกีย ไฟเฟยพวกนี้ก็เปิดได้จริงนะคะ แล้วก็เครื่องสำอางพวกนี้ของจริงนะคะ ไม่มีตัวแสดงแทนเนาะ จากนั้นก็ยังมีอีกนิดหน่อย พวกนี้เผื่อแบบอยากจะเปลี่ยนเอาน้องคนนี้มาวางข้างบนแทนเอาน้องคนนี้ลงอะไรอย่างเงี้ย สามารถถ่ายผลิตภัณฑ์ถ่ายคอนเทนต์ตรงนี้ได้สวยงามมากทุกคน ตัวนี้ก็จะมีชั้นวางของเปลือยข้างแบบนี้เลย ตัวนี้ของอีเกียเนาะ แล้วก็จริงๆเซตนี้ของอีเกียเกือบทั้งหมดเลยค่ะ นอกจากจะเป็นพวกของชิ้นเล็กอะไรเงี้ย ก็จะมาตามพวกแอปส้มแอปฟ้าอะไรกัน อันนี้ก็เป็นอีเกียอีเกียทั้งหมดเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็อีเกีย แล้วก็นอกนั้นก็แล้วแต่เดี๋ยววางพิกัดไว้ให้ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งห้องสุดท้ายของชั้น 4 กันนะคะ ก็จะเป็นห้องที่เราแต่งไว้เป็นห้องรับแขกเรามีเอ้าลืมเปิดไฟ เปิดเลยค่ะ เรามีรับแขกแล้วข้างล่างชั้นหนึ่งอันนั้นเป็นรับแขกจริงเอาแล้วไฟมันมาแค่นี้อ่ะ
ต้องเปิดอีกที่หนึ่งค่ะด้านข้างห้องตรงนู้น
อ่ะ อันนี้ออฟฟิศเราจริงปะเนี่ยอ่ะรับแขกปลอมค่ะ ก็จะเป็นโซนที่ตาเคยพาเขือมาถ่ายนะคะเราก็จะมีโซฟาถ้าเกิดเรามีแขกมี guest เราอยากนั่งเมานั่งอะไรเรานั่งเมาตรงนี้ได้หรือว่าเราจะถ่ายคนเดียวก็สามารถเราเป็น influ ที่ไม่มีคนคบอะไรอย่างนี้นะคะพวกเฟอร์นิเจอร์อ่ะตาจะไม่ได้ทำเป็น built-in เพราะว่าตาอยากได้เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวมันสามารถขยับมุมอะไรได้เองเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าพูดตามตรงนะ built-in คือแพงด้วยแหละไม่ได้มีปัญญา <laughs> พวกเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ยตาก็เลือกเองหมดเลยไม่ว่าจะไปเดินตามร้านแล้วก็ดูออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้นจะสามารถแบบเล่า story ได้หมดเลยอันนี้ก็คือร้านแอปส้มร้านจีนเนี่ยที่เห็นมันสีอ่อนๆเนี่ยมันไม่ใช่ตั้งใจอ่อนนะ
มัน fade ค่ะ สีมันปริ้นมาไม่ดีค่ะเดี๋ยวต้อง ไปรีวิวให้หนึ่งดาวอีร้านนี้ค่ะในรูปเนี่ยสวยมากเลยนะอ่ะ
แล้ววีนทำไม
เล่าที่มาหน่อยตอนแรกโซฟาจะเป็นโซฟาฟักทองใช่ไหม
ตอนแรกอะอยากได้โซฟาฟักทองแต่ราคาแรงมากแม่โซฟาฟักทองตัวหนึ่งอะได้เฟอร์นิเจอร์ทั้งห้องก็เลยรู้สึกว่า เอาเป็นราคาเบาๆก่อนถ้าในอนาคตเกิดแบบถูกหวยอะไรเงี้ยเดี๋ยวน้องฟักทองมาแน่แต่ตัวนี้น่ารักนะตัวนี้ตอนรู้สึกว่ามันให้ความเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นความแบบมินิมอลแต่มันค่อนข้างเตี้ยอยู่เหมือนกันเนี่ยดิฉันนั่งเนี่ยนึกว่านั่งยองๆอยู่เหมือนกันนะแล้วแฟนดิฉันมานั่งเป็นฝรั่งเนี่ยทีนั่งแบบเข่าเนี่ยจะถึงคางอยู่แล้วนะแต่ก็มันเป็นไซส์แบบไซส์ Asian ไซส์ไทยนะคะแล้วก็นี้น่ารักมากเตาผิงปลอมค่ะเห็นเขาฮิตกันตามสตูถ่ายรูปตามอะไรใดๆเขามีเตาผิงปลอมว่าบ้านเราเมืองไทยมันร้อนจะมีเตาผิงเพื่อถูกไหมแต่อันนี้เป็นชั้นวางของเราสามารถวางของด้านในได้แล้วเราก็เอาของตกแต่งแล้วเราก็เอาของแบรนด์เราตกแต่งไปเลยสิคะก็ต้องมีให้หมดในทุกห้องทุกมุมก็ต้องขายไปเลยฉ่ำๆนะคะเธอฉันจะเมาม่านอะเป็นอะไรที่ปวดหัวมากคือม่านเนี่ยจะตั้งใจติดเป็นมูลี่แต่บอกช่างว่าอยากได้มูลี่ลายไม้แบบมูจิแบบมินิมอลแบบ cozy ก็อีมูลี่อลูมิเนียมอันเนี้ยจะติดแค่ชั้น2เท่านั้นเพราะว่าชั้น2กะว่าในอนาคตจะกั้นเป็นห้องประชุมแล้วช่างเข้าใจผิดนึกว่าฝั่งนี้เป็นติดมูลี่อลูมิเนียมทั้งหมดทีก็เลยติดฝั่งขวาของตึกเป็นมูลี่อลูมิเนียมทั้งหมดแล้วฝั่งซ้ายเป็นมูลี่ม่าน แก แล้วพี่เขาติดไปแล้วทั้งตึกทั้งหลัง แล้วแกรู้ไหมว่าการติดม่านแล้วมูลี่ทั้งตึกอ่ะมันเกือบแสนนะแก คือฉันมาตรวจงานแล้วฉันตกใจมากฉันก็บอกว่าพี่ติดผิดอ่ะอันนี้มันต้องเป็นมูลี่ลายไม้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบเขาสั่งของไปแล้วแล้วมันติดไปแล้วตัวเองก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยบอกว่าก็ตามนั้นแล้วกันค่ะแล้วทีเนี้ยถ้ามันไม่สวยเฉยๆไม่ติดนะแต่ว่ามันสะท้อนแสงแล้วถ่ายงานออกมาหน้าเหลือง คือตอนนี้เป็นอะไรที่เซ็งมากตอนนี้กำลังเก็บเงินที่จะเปลี่ยนมูลี่ใหม่นะคะ มูลี่นี้แบบ new มากไม่ค่อยได้ใช้นะแต่ต้องเปลี่ยนจริงๆเพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อการแบบเรื่องแสงเรื่องถ่ายงานจริงๆอะ จบในเรื่องของการบ่นนะคะเรามาต่อโซนนี้อันนี้เนี่ยจะซื้อเป็นราวผ้าไว้ คือปัญหาของการซื้อของออนไลน์อะทุกคนมันจะออกมาแบบอีดอกกูนึกว่า ราวผ้ามันควรจะสูงประมาณนี้ไงสูงเกินหัวเรานิดนึงแต่แบบมันเล็กกว่าที่เราคิดแต่ก็โอเค never mind เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ดูรายละเอียดแบบกี่เซนติเมตรกี่เมตรแบบเป๊ะๆแต่ก็ออกมาก็คือสวยดีอันนี้แต่ก็ประกอบกันเองกับคุณแฟนนั่งไขแงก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 นะคะแล้วก็ซื้อนี่มาด้วยหุ่นโชว์เผื่อว่าเรามีถ่ายคอนเทนต์เกี่ยวกับแฟชั่น mix and match หรือว่าวันหนึ่งเสื้อผ้าเราใช้แล้วเราอยากขายต่อเราก็ใส่หุ่นแล้วก็ถ่ายรูปลง story ขายนะคะตรงนี้ก็จะมีตู้เอาไว้วางของจริงๆตอนแรกตู้นี้ตั้งใจจะเอาไว้ข้างล่างพอสั่งแล้วมันนานกว่ามันจะได้ตั้ง2 week แล้วแต่ดันไปได้ตู้อื่นไว้ข้างล่างแทนก็เลยยกตู้นี้มาไว้ชั้น4เอาไว้เก็บของต่างๆอุปกรณ์ของเรานั่นเองซึ่งถามว่ามีไหมไม่มีเพราะว่าส่วนมากจะอยู่ชั้น1กับชั้น2ทั้งหมดนะคะแล้วก็ห้องนี้ก็มีห้องน้ำจ้ะซึ่งคนอาจจะแบบแกจะพาฉันดูห้องน้ำอะไรมากมายมันเหมือนกันทุกห้องซึ่งแบบก็จริงก็จริงแล้วจะเมานิดนึงเรื่องที่ตลกคือดิฉันน่ะไปซื้อเซตแบบนี้มา แบบเฮ้ยมันสวยมันแบบเข้ากันอะไรเงี้ยอันนี้ก็กะว่าเหมือนใส่ cotton bud ใส่สำลีอะไรอย่างนี้พอซื้อมาปุ๊บบอกแม่ช่วยซื้อสบู่ล้างมือหน่อยจะได้เอามาไว้ที่ออฟฟิศแม่ซื้อแบบโฟม มึงกูซื้อเซตนี้มาเพื่อใส่สบู่ล้างมือสบู่เหลวแม่ซื้อแบบโฟมแล้วมันจะใช้กันได้ยังไงอ่ะอันนี้ก็เลยไม่ได้ใช้นะคะก็เลยต้องใช้แบบนี้ให้หมดก่อนเดี๋ยวรออันนี้หมด
ผิดคุณอะบีบงานไม่ละเอียดค่ะ
ก็ใช่ไงคือจริงๆเราก็ลืมที่จะบอกว่าเอาแบบเหลวเด้อเพราะว่าสมัยนี้สบู่ล้างมือเขาใช้แบบโฟมกันเนาะเออมันไม่ได้ใหม่ต่อไปแล้ว
พอที่ออฟฟิศเก่าเราใช้โฟมตลอดแม่เขาก็ว่าเขารู้ใจไง
ใช่ เขาก็คิดว่าเอออันนี้เคยซื้อเราใช้แบบนั้นมาตลอดแล้วนี่ค่ะที่เกี่ยวผ้านะคะที่ฉันติดไว้ที่ฉันก็ยังไม่ได้ลอกออกแล้วตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันต้องลอกออกนะคะแล้วขอเกี่ยวผ้าที่ฉันก็ตั้งใจซื้อให้มันเป็นแบบสีทองให้มันดูเข้ากับห้องแต่ถามว่าเข้าไหมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเข้าหรือเปล่า อ่ะโอเคสวยแล้วเนี่ยทุกคนอย่างที่เห็นนะคะออฟฟิศตาเนี่ยก็เข้ามาทำงานที่นี่ได้ประมาณเดือนกว่าๆกันแล้วเนาะแต่ว่าก็ยังไม่ได้เต็มหรอกเอาจริงๆคือหลายๆคนเวลาเขาทำบ้านทำออฟฟิศเนี่ยเขาก็จะ built-in ไปเลยโบ้มโบ้มโบ้มจิกบ้ามบ้ามบ้ามแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันจะเยอะมันจะเป็นล้านแบบมันไม่ใช่แค่1 ล้านแน่นอนมันไม่จบแล้วตารู้สึกว่าตาอยากได้เฟอร์นิเจอร์ที่มันลอยตัวแล้วไอตาก็อยากมีส่วนร่วมในการเลือกแบบทุกสิ่งทุกอย่างแต่เหนื่อยมากนะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มีไอเดียว่าไปเจอร้านเฟอร์นิเจอร์ที่มันน่ารักที่มันน่าจะเหมาะกับการใช้งานของเราที่มันดูแบบเหมาะกับการสตูถ่ายรูปก็บอกบุญกันได้นะแม่นะเพราะว่า นี่เนี่ยเป็นคนดูเฟอร์นิเจอร์ของชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่เองทั้งหมดตู้เตอร์ก็ต่อเอง ช่วยกันทำกันเองกับแฟนกับแม่กับพ่อเลี้ยงเนาะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันกับออฟฟิศทัวร์ในวันนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ตาภูมิใจในตัวเองมากๆเลย แล้วหวังว่าโอกาสหน้าจะได้มีออฟฟิศทัวร์ EP ใหม่มาแบบเต็มแบบแน่นแบบปังให้เพื่อนๆดูกันสำหรับวันนี้ตาไปแล้วบ๊ายบาย
If you wanna be loved, just be yourself.
แล้วอันนี้โต๊ะแรกที่ตาซื้อมาก็แบบ top แล้วก็ขาขาวสวย แล้วตอนไปซื้อโต๊ะให้พี่เมย์อ่ะอีขาขาวมันหมดไงเราต้องการโต๊ะวันนี้เพราะเราจะต้องทำงานแล้ว แล้วแม่ก็ถามว่าทำไมหนูไม่ซื้อขาเทา4อัน เพราะว่าขาเทาอ่ะมันเหลือแค่3เข้าใจปะก็เลยเอาดำมาด้วยแล้วดำอ่ะเหลือ1อ่ะเป็นขาโต๊ะคนละรุ่นด้วยนะดูดิอันนี้เป็นขาโต๊ะธรรมดาอันนี้เป็นขาโต๊ะที่แบบยกได้อ่ะ